เป็นไงบ้างในที่สุดมาจบอันดับสองได้เหรียญเงิน
ก็คือว่าโอเคนะครับแบบการติดหนึ่งในสามแล้วก็ เราก็ซ้อมมาอย่างเต็มที่ครับแต่ทีมที่หนึ่งเขาอาจจะแบบซ้อมแบบแข็งแกร่งกว่าเราเฉลี่ยดีกว่าเราเราทำได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคมากครับ
บอกอะไรกับเพื่อนร่วมทีมหน่อยค่ะ ให้กำลังใจกันหน่อย
ก็อันนี้น่าจะเป็นรายการสุดท้ายที่แข่งด้วยกันแบบว่า รายการปีหน้าก็น่าจะไม่มีแข่งแล้วครับก็ปีนี้ก็ถือว่าทำไว้ดีครับตั้งแต่นักเรียนนักศึกษา แล้วก็ชิงแชมป์ประเทศไทยแล้วก็มาถึงเนี่ยครับก็รวมทีมด้วยกันแต่สองสามรายการก่อนหน้านี้ก็ถือว่าโอเคครับแล้วก็ เพื่อนก็สู้ๆกันไปครับก็ตั้งใจซ้อมแล้วก็อาจจะแบบกลับมาร่วมทีมกันใหม่ได้อีกรอบหนึ่งครับ
บิวเมื่อเช้านี้เห็นพูดว่าอยากจะลงสี่คูณร้อยเพราะว่าอยากจะพาเพื่อนเนี่ยไปเรียนต่อด้วยถ้าถ้าติดเหรียญเนี่ย มันหมายความว่าไง
ก็กิตติบัตรนี้ก็จะ อาจจะสามารถแบบว่ายื่นแบบ portfolio เข้าแบบมหาลัยต่างๆได้ครับแล้วก็สำคัญกับเรามากๆครับที่จะแบบเข้าต่อมหาลัย
เพื่อนๆรู้สึกไงบ้างครับบิวแบบ support ตลอดเวลาแล้วก็
ที่คนโต วันนี้วันนี้บิว
ก็ดีใจครับ
พา
ก็ตั้งแต่วันแรกที่ผมลงซ้อมมามีบิวช่วยมาตลอด ถ้าเกิดว่าไม่มีบิวผมอาจจะไม่ถึงในระดับนี้ก็ได้
อืม แล้วหลังจากนี้จะยังวิ่งกันอยู่ไหมยังเป็นนักกีฬากันอยู่ไหมครับพอเลยรุ่นเยาวชนแล้ว
ก็อาจจะกลับมาซ้อมมาเจอกันบ้างครับ ในบางรายการครับ
บิวกับแก๊งนี้สนิทกันประมาณไหนฮะ
ก็ตั้งแต่ร่วมทีมกันมาก็ต้องประมาณมต้นเลยครับถึงตอนนี้ก็จะมหกก็จะใกล้จบแล้วก็สนิทกันนานครับ
วิ่งร่วมกันมาตลอด
แล้วก็อาจจะมีแบบนี่คือรุ่นน้องสุดนะครับก็เพิ่งแบบเข้ามาอยู่ด้วยกันใช่
ก่อนเริ่มเมื่อกี้ครับเห็นมามายืนรวมกลุ่มกันคุยอะไรอะ
ก็เหมือนให้กำลังใจกันครับบอกว่าผมก็ พูดว่าแบบไม่ต้องตื่นเต้นครับทำให้เต็มที่วิ่งสไตล์เรา อย่าไปเครียดครับวิ่งให้สนุกแค่นั้นก็พอครับ
น้องเล็กสุดในทีมเลยครับ
ครับ
ได้วิ่งกับพี่ๆ โดยเฉพาะพี่บิวเป็นยังไงบ้างพี่ๆสอนเทคนิคหรือว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากพี่ๆเขาบ้าง
ก็ได้เรียนรู้การ sprint ขา แล้วก็พวกการออกตัวว่า ควรก้าวขายังไงองศาประมาณไหน แล้วก็คอยให้กำลังใจผมแบบไม่ต้องกดดัน เพราะว่าเจอรุ่นโตกว่า
ตื่นเต้นไหมตอนออกบล็อก
ตื่นเต้นมาก
บิวครับหลังจากนี้มีโปรแกรมอะไรให้แฟนๆได้ติดตาม
ก็หลังจากนี้ก็เดือนพฤษภาเลยครับก็มีรายการซีเกมครับที่เวียดนามเอ้ยที่กัมพูชา
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมี เยาวชนเอเชียครับที่เกาหลีใต้เดือนมิถุนาครับ
ตั้งเป้ากับตัวเองปีนี้ยังไงครับ
หมายเลข
ตั้งเป้าก็ ก็ให้ติด เหรียญให้ได้ครับแล้วก็ ทำลายสถิติตัวเองให้ได้ครับแบบว่าอยากจะแบบ ลงเก้าให้ไวๆเพราะว่า เพื่อแบบ qualify ไปชิงแชมป์โลกให้ได้ครับแล้วก็เข้าโอลิมปิก
โอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอส่วนตัวนะ